ครับ พยากรณ์ดวงชะตาเดือนกรกฎาคม 2563 นะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนะครับราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง 22 มิถุนายน ถึง 22 กรกฎาคมของทุกปีครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ครับ โดยทั่วไปนะครับในของชาวราศีกรกฎนะครับ ก็จะให้ความสำคัญกับการที่ อยู่ด้วยกันการดูแลกันการเข้ากลุ่ม นะครับชาวราศีกรกฎก็จะมีความสุขนะครับ กับ องค์กรหน่วยงานหรือครอบครัวนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับเด็กนะครับในช่วงนี้ของชาวราศีกรกฎเองก็คงจะมีข่าวดีเข้ามาหลายๆด้านที่ทำให้มีความสุขนะครับ ในเรื่องของงานนะครับชาวราศีกรกฎนะครับ ในช่วงนี้นะครับชาวราศีกรกฎก็จะเป็นเหมือนกับพวกผู้ใจบุญใจพระนะครับคอยช่วยเหลือคอยส่งเสริมคอยสนับสนุนนะครับ คนอื่นๆ นะครับหรือเป็นองค์กรที่คอยจะไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงที่ มีคนเข้ามาพึ่งพาอาศัยนะครับมาขอความช่วยเหลือมีคนมาขอให้แอบอ้างนะครับมาขอให้อ้างอิงอะไรต่างๆมากมายนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าช่วยเหลือใครมากเกินไปจนทำให้ตัวเองเดือดร้อน นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอย่าไปค้ำประกันอะไรใครมากนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ตัวเองเกิดปัญหาในภายหลัง นะสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจนะครับอาจจะ มันน่าจะแปลว่ามันมีส่วนที่คุณได้ความสำเร็จเกิดขึ้น แล้วก็มีส่วนที่คุณ ตระหนักว่าคุณอยากจะมอบบางส่วนให้กับสังคม นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นการคืนประโยชน์ต่อสังคมนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นนะครับน่าชื่นชมครับ เรื่องของการเงิน
ครับ
ครับการเงินของชาวราศีกรกฎนะครับ มันก็สอดคล้องกับเรื่องของ ไพ่การงานนะครับก็คือการเงินเนี่ยคุณไปแบกภาระสารพัด อาจจะแปลว่าไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อสร้างบ้านเพื่อไปผ่อนค่าอะไรนะครับหรือแม้กระทั่งการที่คุณไปรับภาระของ พ่อแม่พี่น้องเพื่อน นะครับหรืออะไรต่างๆช่วงนี้นะครับถ้าเป็นไปได้อย่าเป็นเท้าแชร์นะครับอย่าไปค้ำประกันอะไรให้ใครนะครับอย่าไปปล่อยเงินกู้หรือแม้กระทั่งการเล่นหุ้นนี่ก็ต้องระมัดระวังรอบคอบให้มากๆนะครับการลงทุนในช่วงนี้มีความเสี่ยงสูง นะครับที่จะ เรียกว่าอีกนานครับกว่าจะได้ทุนคืน นี่ยังไม่พูดถึงเรื่องกำไรนะครับเพราะฉะนั้น
นี่ราศีอะไร
ช่วงนี้นะ ถ้าเป็นไปได้ก็ เก็บเงินไว้นะครับแล้วก็อย่าไปยุ่งกับใคร จะปลอดภัยที่สุด นะครับแล้วก็ เจ้าของกิจการในช่วงนี้นะครับการที่คุณจะขยับขยายงานเนี่ยให้ระวังให้มากๆเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหนี้ไม่ใช่ช่วงของกำไรครับ คราวนี้พูดถึงเรื่องของชีวิตครอบครัวรักนะครับ
ครับ ครับ
ในดวงช่วงนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องความรักก็แปลว่านะครับ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยมัน ไม่ใช่เนื้อคู่นะครับไม่ใช่คนที่จะร่วมทางไปกับคุณได้นะครับเขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ มันไม่ชัดเจน นะครับแล้วก็สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่การสร้างภาพนะครับเพราะฉะนั้นสัญชาตญาณของการที่คุณระแวงแล้วคุณก็หยุด ไม่กล้าจะเดินต่อนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว นะครับ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณกำลังถูกหลอกอยู่กำลังระแวงนะครับ กรุณาอย่าระแวงไปฝ่ายเดียวถ้าเป็นไปได้ก็พูดคุยกันนะครับไม่ใช่ว่า เก็บความระแวงมาแล้วก็ทำให้เกิดเป็นเรื่องนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับในช่วงนี้ ชีวิตครอบครัวอาจจะ ความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยราบรื่นนักนะครับทางที่ดีก็คือช่วงนี้ควรจะเป็นช่วงของการปรับความเข้าใจการพูดคุยนะครับการใช้เครื่องมือสื่อสารให้เกิดประโยชน์นะครับ คราวนี้เป็นเรื่องของสุขภาพบ้างนะครับชาวราศีกรกฎ ในช่วงนี้นะครับไพ่ขึ้นมาสเตนนะครับมันก็เลยบอกว่าอาจจะมีการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกนะครับเพราะนั้นถ้าไปร้านสปาสวยๆแพงๆเดี๋ยวก็หายนะครับในนี้ ครับ
ครับ
คราวนี้นะครับ
คำแนะนำ
ไพ่จะให้คำแนะนำนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎอย่างไร ครับ ไพ่ให้คำแนะนำว่านะครับในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎนะครับ ก็ทำชีวิตให้มันรีแลกซ์บ้างให้มันมีความสุขบ้างหาเวลาไปเที่ยวนะครับ หาเวลาไปเที่ยวด้วยกันนะครับแต่นะครับไพ่ใบนี้มันก็บอกว่าคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับมันมีความเสี่ยงรออยู่ข้างหน้า ระวังในเรื่องของการลงทุนนะครับมันมีโอกาสผิดพลาด นะครับเพราะการมองโลกในแง่ดีนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันบอกว่ามีหมาตัวเล็กๆนะครับก็ที่มันคอย เห่าเตือนคุณเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นลางสังหรณ์หรือเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาเตือนก็ขอให้ฟังอย่ามุทะลุอย่า ดื้อรั้นมากเกินไปคุณกำลังจะเดือดร้อนครับ
ครับจบไป สำหรับราศีกรกฎนะครับ
อืม
อ่า
ถ้าเกิดติดหุ้นอยู่จะเป็นยังไงครับราศีกรกฎ
กลัวว่า ครับ
เมื่อกี้อาจารย์กมลบอกว่า
ครับ
อย่าเพิ่งไปลง
เปิด position เป็นมือครับ
มัน ครับมันจะอุ้มไปนานๆ
แต่เผอิญมันติดอยู่อะ
ครับ
เมื่อกี้10ไม้เท้าไง10ไม้เท้าคือเปิด position
เขาเรียกว่า สิบไม้เท้าเนี่ยเขาเรียกว่าติดมือ
เลยติด
มันไม่ได้เรียกว่าติดมือนะพี่
เต็มมือ
หยิบมาทั้งแผงเลยเต็มมือเลย
มัน นั่นแหละครับติดมือเป็นแผงเลยครับนะครับ ปล่อยอันไหนก็ไม่ได้ นะครับ